สิ่งที่ต้องรู้ในตลาดฟิวเจอร์นะครับคลิปที่ 2 ต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจlonglongthunครับคลิปนี้ครับเราจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ในตลาด Margin นะครับว่ามีอะไรบ้างก็คราวก่อนเนี่ยเราพูดไปมา4ข้อนะครับก็จะมีเป็น position นะครับผมมี margin นะครับมี position size นะครับแล้วก็ contract ประเภทของ contract นั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาต่อกันนะครับผมคราวที่แล้วเราเรียนไปประมาณ4หัวข้อนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่5 6 7นะครับผมไล่ไปเลยแล้วข้อที่5นะครับที่เพื่อนควรรู้นะครับก็คือประเภทของสินเชื่อหรือว่า margin type นะครับซึ่งใน Binance เนี่ยครับ Future เนี่ยเขาแบ่งไว้ 2 ประเภทหลักๆก็คือคำว่า cross กับ isolate นะครับความแตกต่างของมัน cross เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะกินเงินทั้งกระเป๋าของเราหมดเลยแล้วส่วนของ isolate เนี่ยครับมันจะกินแค่ส่วนที่เราเล่นเท่านั้นอันนี้คือความหมายเลยนะที่ถ้าอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆผมลองเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติเราเข้าไปในคาสิโนแห่งหนึ่งแล้วเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์เราเนี่ย 1,000 บาทตานั้นที่เราเล่นเนี่ยสมมติเราเล่นตาเนี้ย100 บาทในลักษณะของการเล่นแบบ cross นะครับถ้าเราเสียเกิน100 บาทส่วนต่างที่เสียเนี่ยมันจะมากินในกระเป๋าตังค์เราด้วยแต่ลักษณะของ isolate เนี่ยถ้าสมมติเราเล่นตานั้น100แล้วเราเสียเนี่ยเราก็จะเสียแค่100 บาทเท่านั้นและในหน้าแอปพลิเคชันนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดู cross กับ isolate ได้นะฮะในตัว future ด้านล่างถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยซ้ายบนเนี่ยมันจะมีลักษณะของสินเชื่อเนี่ยให้เราเลือกอยู่นะครับเราสามารถปรับได้2รูปแบบก็คือ cross กับ isolate เขาจะเขียนความหมายไว้ด้วยนะครับว่า cross มันคืออะไรนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าทั้งหมดเนี่ย cross position เนี่ยทั้งหมดภายใต้ทรัพย์สินอยู่ใน margin เดียวกันตรงนี้หมายความว่าถ้าเกิดการเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมากินเงินในกระเป๋าเราด้วยในกระเป๋าเงิน future นะครับแต่ในฝั่งของ isolate เนี่ยเป็น margin ที่ถูกกำหนดไว้แล้วสำหรับตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็หมายความว่าถ้าเราเล่น100ที่ผมบอกถ้าเกิดเราเข้าไปในคาสิโนเนี่ยเราก็จะเสียแค่100นะครับเงินในกระเป๋าอีก900เราก็จะไม่เสียอันนี้เป็นลักษณะของ cross กับ margin แล้วด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูเนี่ยถ้าเกิดเราเปิด position ปุ๊บอะลักษณะสัญญาเนี่ยมันจะมีเขียนด้านหลังไว้ด้วยนะครับว่าเป็น isolate หรือว่าเป็น cross นะครับในหน้าจอเนี่ยผมเปิดเป็นตัว SOL USDT ไว้นะครับแล้วก็มี BTC USDT ด้วยด้านล่างนะครับลักษณะสัญญาเนี้ยแตกต่างกันเนาะตัว Bitcoin ที่ผมเปิดไว้เนี่ยถ้ามีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมาเหมือนมาดึงเงินในตัว Future Wallet ของผมไปด้วยแต่ถ้าเกิดตัวโซด้านบนเนี่ยมีการเสียหายเนี่ยมันก็จะเสียเฉพาะเงินที่เราวางไว้ตรงนั้นแค่นั้นแล้วข้อที่6นะครับที่เพื่อนควรรู้เลยนะฮะก็คือคำว่า P&L นะครับ P&L เนี่ยย่อมาจาก Profit and Loss ก็คือกำไรและขาดทุนคราวนี้ในตัว P&L เนี่ยมันจะโชว์ในหน้าแอปว่าเรามีการเสียหายของเงินหรือว่ามีการได้กำไรของ position นั้นน่ะยังไงบ้างซึ่ง P&L เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันอันแรกก็คือ unrealized P&L นะครับอันที่2ก็คือ realized P&L นะครับคำว่า unrealized เนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการแบบปิด position แล้วก็มีกำไรหรือว่าขาดทุนที่ชัดเจนที่เห็นชัดเจนยังเป็นกำไรที่มีการวิ่งอยู่ยังเป็นขาดทุนที่มีการวิ่งอยู่แต่คำว่า realized P&L เนี่ยคือมีการปิดทำกำไรเรียบร้อยแล้วหรือว่าปิดแล้วเราขาดทุนเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเพื่อนๆดูจากหน้าแอปพลิเคชันนะครับคำว่า P&L เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะครับที่อยู่ใน position แต่ละอันเนี่ยก็จะมี P&L ของแต่ละอันแยกกันไปอย่างอันบนเนี่ย P&L ด้านซ้ายมือเนี่ยมันเขียนว่า 158 ดอลลาร์นะครับ อันล่างเนี่ย PNL 219 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ลักษณะของสีเนี่ยก็จะบ่งบอกด้วยว่าถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยคือเรายังกำไรอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงแล้วเนี่ยก็คือมีการติดลบอยู่ แล้วข้อที่7นะครับก็คืออัตรายืมนะครับหรือว่า leverage นั่นเองคำว่า leverage เนี่ยมันคืออะไรบางคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยฉันเปิด leverage 10x 20x 30x พวกนี้คือถ้าเกิดสมมุติผมยกตัวอย่างถ้าเกิดเรามีเงินอยู่ 100 บาทนะครับถ้าเราเปิด leverage 20x เราสามารถใช้เงินในการเทรดได้ก็คือ 2,000 บาทเลยก็คือ 20 เท่าคำว่า x เนี่ยคือเท่านั่นเอง แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเขาบอก 120x ก็คือเราสามารถเปิดได้ 120 เท่าจากเงินที่เราวางไว้คือ 100 บาทนะฮะอันนี้คือความหมายของอัตรายืมนะครับแล้วถ้าดูจากในหน้าแอปพลิเคชันของ Binance นะครับผม leverage เนี่ยเราสามารถปรับได้มันอยู่ด้านบน ด้านบนเนี่ยมันจะมีข้างๆอยู่คำว่า cost นะครับตรงกลางเนี่ยมันเขียนว่า 20x โดยอัตโนมัติเนี่ยทาง Binance เขาจะปรับไว้ให้อยู่ละ 20x เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ คือเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็สามารถปรับขึ้นหรือว่าปรับลงก็ได้นะครับถ้าอยากสามารถกดปรับเปลี่ยนได้ คราวนี้ตัว leverage เนี่ยมันปรับได้มากน้อย มันก็ขึ้นแล้วแต่เหรียญด้วย บางเหรียญเนี่ยอย่างเช่น สมมติเราเข้าไปใน ETH เนาะ เราเปิด ETH สิสัญญาของ ETH นะครับ เราก็กดดูนะครับ อันนี้ ETH สามารถปรับได้ 100 เลย เยอะมากนะครับ บางเหรียญเนี่ยก็ปรับได้น้อย ถ้าเกิดเป็นเหรียญใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถปรับ leverage ได้เยอะถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตัว position ที่เราเปิดไว้นะครับ มันจะมีเขียนด้วยว่าตัว leverage หรือว่าอัตรายืมของเราเนี่ยเท่าไหร่ในสัญญานั้นนะครับ ตรงนี้ผมเปิดไว้ตัวโซด้านบนเนี่ยก็คือ 20 นะครับ แล้วก็ BTC ก็ 20x เหมือนกัน ในเรื่องการใช้อัตรายืมนะครับ หรือว่า leverage นะครับ ผมก็อยากเพิ่มเติมเพื่อนนิดนึงนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องคูณเยอะๆก็ได้ หรือว่าคูณเป็น 120x เลย ทีเนี้ยเราสามารถเปิด leverage ไว้เยอะๆได้ แต่เวลาเราใช้จริงๆอ่ะ หรือว่าเปิด position จริงๆอะครับ เราก็สามารถใช้แค่ครึ่งเดียวก็ได้ หรือว่า 1 ใน 10 ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด ยกตัวอย่าง ถ้าสมมติเขาให้เงินเรามา 2,000 เนาะ แต่เราไปวางเงินไว้ 100 ใช่ไหมแสดงว่าตรงนั้นน่ะคือ 20x ถูกไหมครับ เราก็สามารถเปิดแค่ 1,000 ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปิด2,000 เลยนะครับ เปิดแค่ 500 ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเสี่ยงที่เราจะต้องระวังด้วยในการใช้ตัว leverage อันต่อมานะครับที่เพื่อนจะต้องรู้อีกอันหนึ่งก็คือ entry price นะครับ หรือว่าราคาเข้านั่นเอง ก็คือราคาที่เราเปิดสัญญาเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 50,000 อย่างเงี้ย แต่เราเข้าสัญญาเราตั้งรับไว้ที่ 49,000อย่างเงี้ยแล้วมันลงมาถึงเงี้ยก็ตรงนั้นคือราคาเข้าของเรา ถ้าดูจากหน้าแอปพลิเคชันนะครับผมตัวราคาเข้าเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านล่าง เมื่อเราเปิด position เสร็จแล้ว ด้านซ้ายล่างเนี่ยครับของตัวกรอบ position เนี่ยครับก็จะมีเขียนว่าราคาเข้าเท่าไหร่ ทั้งตัวสัญญาด้านบนแล้วก็สัญญาด้านล่างเลย อันนี้เป็นตัว entry price นะครับที่เขาเรียกว่าราคาเข้า แต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆเปิดหลายๆสัญญาหรือว่าเปิดหลายๆที่อะครับพร้อมๆกันเช่นตอนนี้ตัวโซผมเปิดอยู่ที่ 207.7 ใช่ไหมครับคือราคาเข้าของผม ถ้าผมไปเข้าเพิ่มอีกตัวราคาเข้าตรงนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยน มันก็จะเป็นราคาที่มีการถัวเฉลี่ยนะครับของตัวสัญญาเกิดขึ้นร้านต่อมานะครับก็คือคำว่า mark price นะครับหรือว่าราคาตลาดนั่นเอง อันนี้มันหมายความว่าราคาของตัวทรัพย์สินที่เราเทรดอยู่หรือว่าเข้าไปซื้อขายเนี่ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ระดับราคาปัจจุบัน ในตัวหน้าแอปพลิเคชันก็คือตัวราคาปัจจุบันที่อยู่ตรงกลางนั่นเองก็คือ 424 นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนลงมาที่ตัว position ของเราเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนของตัว mark price นะครับที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็อย่างตัว Bitcoin เนี่ยคือตอนนี้อยู่ที่ 46,440 นะครับ แล้วก็ตัวโซเนี่ยอยู่ที่ 186 อันนี้เป็นตัวราคาตลาด แล้วอันสุดท้ายนะครับที่จำเป็นต้องรู้จริงๆ เพราะว่ามันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือ liquidation price นะครับหรือราคาล้มละลายนั่นเอง ความหมายของมันก็คือเงินประกันที่เรามีอยู่ในกระเป๋า หรือว่าในตัว Future Wallet ของเราเนี่ยถ้ามันหมดลงไปเนี่ยราคาที่มันจะสามารถลากลงไปถึงได้เนี่ยคือราคาเท่าไหร่ก็คือจุดตายของเรานั่นเอง ซึ่งในตัว Future นะครับผมในแอปพลิเคชันของ Binance เนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านล่าง เมื่อเราเปิด position เสร็จแล้ว ในตัว position นั้นเนี่ยด้านล่างขวาเนี่ยมันจะมีเขียนว่า liquidation price นะครับตัวบนเนี่ยโซของผมเนี่ยคือ 216 ความหมายของมันก็คือตอนนี้ผมเปิด position เป็น short อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนดูว่าราคาเข้าผมคือ 207 ถูกไหมครับ ราคาปัจจุบันคือ 187 อันนี้คือผมได้กำไรอยู่ แต่ถ้าเกิดกลับกันราคามันถูกลากขึ้นไปนะครับจาก 207 เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 216 ของผมนะครับที่เขาเขียนว่า liquidation price ด้านขวาล่างเนี่ย ตรงเนี้ยพอร์ตของผมก็จะระเบิด หรือว่าพอร์ตเนี่ยมีการล้มละลายเกิดขึ้น หรือว่ามีการปิดสัญญาเนี้ยไป เพราะว่าผมไม่มีเงินประกันที่จะไปเล่นกับเขาต่อแล้ว ในตัวด้านล่างเนี่ยตัว Bitcoin นะครับที่ผมเปิดไว้ตัว liquidation price ของผมก็คือ 5387 ตรงนี้หมายความว่าราคาเข้าของผมเนี่ยคือ 49,219 ถูกไหมครับ ถ้าราคามีการดึงขึ้นจนถึง 5387 ตรงนี้พอร์ตของผมก็จะมีการล้มละลายเกิดขึ้น หรือว่าพอร์ตถูกปิด หรือว่าถูกล้างพอร์ตนั่นเอง คราวนี้เพื่อนๆจะต้องบริหารตัว liquidation price ให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญเลย เพราะมันเป็นจุดตายของพอร์ตเรา เงินในตัวกระเป๋าเงินฟิวเจอร์ของเราเนี่ยก็จะหายหมดเลย ถ้าเกิดราคามันมีการปรับตัวไปถึงในจุดนั้น และนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ทั้งหมดนะครับผมทั้งคลิปที่ 1 และคลิปที่2นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ แล้วในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเริ่มเทรดจริงๆ ให้เพื่อนๆดูละ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เทรดไปพร้อมๆกันนะครับ และใครที่ชอบคอนเทนต์ของทางlonglongthunนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบทางด้านคริปโตเคอเรนซีกันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก๊อฟนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ